สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะสาลี่มาทำขอเห่อแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะที่เป็นแบรนด์โปรดของสาลี่เลยนะคะก็คือแบรนด์ Burberry นั่นเองสาลี่เนี่ยชื่นชอบสไตล์ของ Burberry มานานแล้วนะคะเขาเป็นแบบว่าสวยคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอรู้ว่าเขามาทำเครื่องสำอางอะไรเนี้ยก็ยิ่งชื่นชอบสไตล์ของเขามากเข้าไปอีกนะคะถึงแม้ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นคนแบบว่าโกโก้เอ่อชอบกินส้มตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องแต่งหน้าเนี่ยก็จะต้องขอสวยคลาสสิกอะไรประมาณนี้ไว้ก่อน <laughs> นะอันนี้สลี่มีโอกาสได้แวะไปที่เคาน์เตอร์พารากอนค่ะเพราะว่ามี voucher ที่จะไปใช้นะคะเนื่องจากว่าเก็บสะสมแต้มสะสมคะแนนมาแล้วก็ไปแลก voucher ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกะว่าจะไปลองซื้อ foundation มาลองเล่นดูนะคะเพราะว่ามันรู้ว่ามันราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าสิบ บาทเนี่ยคือเรามี voucher หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็ได้ foundation ของ Burberry มาใช้แล้วก็เลยลองไปไปเลือกดูที่เคาน์เตอร์นะคะเป็น foundation รุ่นใหม่เป็นคอลเลกชันใหม่ของ Fall แล้วก็ Winter เป็น Velvet Foundation นะคะไม่ค่อยมีรีวิวเท่าไหร่นะคะเจ้า Foundation ตัวนี้เนี่ยแต่สลิเคยเห็นน้องคนนึงเขามาพูดแล้วก็สไตล์การแต่งหน้าของเขาเนี่ยสลิชอบนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาแนะนำอะไรเนี่ยสลิก็จะชอบด้วยก็เลยไปลองเลือกดูเป็นรุ่นนี้นะคะดู packaging ก่อนละกัน packaging เขาแบบว่าดีมากๆเลยอะกระดาษแบบว่าเหมือนแบบกระดาษการ์ดแต่งงานอะไรประมาณนั้นเลยนะคะของสลิเนี่ยได้มาเบอร์สองศูนย์แปดนะคะจริงๆแล้วรุ่นนี้เบอร์สองศูนย์แปดเนี่ยเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสีผิวเข้มกว่าสลี่เนี่ยก็มีรุ่น Sheer นะคะรุ่นแรกของเขาเลยเนี่ยจะมีสีเข้มมากๆเลยไปจนถึง African Girl อะไรประมาณนี้เลยนะคะถ้าใครแบบว่าหา Foundation สีเข้มๆไม่ได้เนี่ยลองไปแวะที่เคาน์เตอร์นี้เลยสลี่แบบชอบมากเลยที่เขานำเข้าสีเข้มๆมาด้วยเพราะว่าน้อยที่บริษัทเครื่องสำอางเนี่ยจะนำเข้าสีแบบค่อนข้าง deep นะคะซึ่งตัวนี้รุ่น Sheer ของเขาเนี่ยเขานำเข้าสีค่อนข้างแบบ deep มากเลยคล้ำมากกว่าสีผิวของสาลี่ประมาณ สองสาม เฉดได้เลยนะคะก็ packaging เปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นลายแบบว่า original เป็นลายที่แบบบ่งบอกสไตล์ของเขาเลยแล้วก็เจ้า Velvet Foundation รุ่นนี้เจ้าขวดของเขาเนี่ยจะออกจะแบบว่าเป็นเนื้อ matte นะคะแตกต่างจากรุ่น Sheer รุ่น Sheer จะเป็นแก้วใสๆเปิดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะชอบอยู่อย่างหนึ่งคือหัวมันล็อกได้เนี่ยเรากดไม่ลงใช่ไหมเราต้องแบบว่าทำการหมุนก่อนถึงจะกดแล้วลงยังไม่ได้ลองใช้นะอันนี้เอามาขอเห่อให้ดูนะคะเวลาที่เรามาทำวิดีโอขอเห่อเราไม่ได้บอกมาบอกว่าของที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นของที่ดีหรือเปล่านะคะเอามาเห่อให้ดูว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะมามีรีวิวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็สาลี่ชอบเคาน์เตอร์นี้นะคะ หลังจากที่ได้ foundation ตัวนี้แล้วเนี่ย พนักงานเขาก็ชื่อคุณแนนนะคะ เป็นคนที่น่ารักทีเดียวแหละเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยบีบเท่าไหร่ เขาก็จะคือมีหน้าที่ขายตามลักษณะววิชาชีพของเขานะคะ แต่เขาจะไม่ได้มาลักษณะบีบว่าเอาไปสิเอาไปลองใช้เอาไปเหอะอะไรเงี้ยเขาจะเป็นในลักษณะที่ว่าเออผิวหน้าของคุณน่าจะเหมาะกับ product ตัวนี้นี้นี้นะ แล้วเขาก็จะเอามาลองให้เล่น แล้วพอดีวันนั้นเนี่ยสาลี่ว่างสาลี่ก็เลยแบบว่าได้นั่งเล่นเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยเปื่อยนะ มีความสุขไงเวลาเราได้ไปอยู่ในที่ที่เราแบบชอบอะไรเงี้ยสาลี่ถามคุณแนนเลยว่าคุณแนนมีความสุขใช่ไหมคะที่แบบว่าทำงานในเคาน์เตอร์ Burberry ทั้งวันเนี่ยมีโอกาสได้เล่นนู่นนี่นี่นั่นนะคะเขาก็บอกอืมยักหน้ามีความสุขสาลี่เองยังพูดเลยว่าอยากจะไปสมัครงานมั่งทำในเคาน์เตอร์แบบนั้นนะอ่ะทีนี้ คุณแนนเขาแนะนำแป้งผสมรองพื้นตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น Sheer Foundation ลักษณะ packaging เป็นเหมือนกันเลย แกะออกมาข้างในนะคะก็จะเป็น แบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ห่อด้วยกำมะหยี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีลายเช็คของ Burberry แบบนี้นะคะ เปิดเข้ามา กล่องเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ ลายก็จะเป็นลาย Burberry เลยนะคะ ด้านนี้ด้านหน้าเนี่ยมี คำว่า Burberry ด้วย ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมคะ เสร็จแล้วตรงนี้ที่เปิดจะเป็น magnet ประมาณนี้ เวลาเปิดปิดก็จะเป็น magnet ประมาณนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเป็นแป้งลักษณะนี้นะคะ นี่แหละสีที่เขาบอกว่าเวลาสลิใช้แล้วมันจะดูแบบว่า glow glow เป็นเหมือน honey glow แล้วก็จะเป็นลาย Burberry แบบนี้ด้วย ซึ่งคิดว่าเวลาที่ใช้ไปแล้ว <laughs> ลายมันก็จะหายไปเอง แต่ก็นะ เวลาที่เราเห็นอะไรสวยๆแบบนี้มันก็น่าใช้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น sponge นะคะ sponge ที่ให้มาเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็น sponge แบบดีด้วยนะคะ เนื้อคือจะเป็นเนื้อค่อนข้างดีเลยนะ ก็ใส่ลงไปในนี้ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บอกชื่อบอกเบอร์เผื่อใครสนใจอยากจะรู้ อ่ะทีนี้ ใส่กลับเข้าไป เขาก็แนะนำอีกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ขายนะ เขาก็เอามาให้เล่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยลอง blush on ตัวนี้สิ blush on ตัวนี้ก็ค่อนข้างดี ซึ่งสาลี่รู้อยู่แล้วก่อนที่จะไปเคาน์เตอร์เนี่ยศึกษาหาข้อมูลอยู่แล้วว่าอะไรเป็น Product ที่เด่นๆของเขา รู้ว่า blush on ของเขาเนี่ยเป็น blush on ที่เนื้อนุ่มมากๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า high end luxury ที่แบบว่าใช้แล้วต้องแบบว่าอืม enjoy กับมันอะไรประมาณนั้นน่ะ คือรู้อยู่แล้วพอเขาพูดมาสาลี่ก็เลยเอามาลองเล่นดูนะคะ แล้วเขาก็แบบเดินหายไป เขาก็ประมาณว่าอ่ะเล่นไปนะไม่บีบไม่แบบว่าไม่บังคับตามใจเล่นไปเลย ซึ่งเขาก็เดินหายไป แต่ว่ายังอยู่ในระยะที่เราสามารถแบบว่าเรียกกลับมาถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยได้เนี่ย คือเขามีเวลาให้เราเลือกเล่นเลือกตัดสินใจอะนะคะ ก็เป็นในลักษณะเดียวกันนะคะ กล่องก็จะเป็นในลักษณะเหมือนเดิมเป็นแบบเนี้ยนะคะ เป็น Burberry Light Gold นะคะ เป็นชื่อของ blush on ของเขา เสร็จแล้วก็เป็น packaging แบบนี้นะคะ เป็นกำมะหยี่แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิม คือเปิดมาก็จะเป็นลาย Burberry แบบนี้ Burberry อ่ะ เรียกผิดเป็น Burberry ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนกันมี ตัวอักษรเขียน Burberry ตรงนี้นะคะเป็น magnet เหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะสีที่เขาเลือกมาให้เนี่ยก็เป็นสีที่พอเลือกปุ๊บแล้วสาลี่ชอบเลยนะคะจริงๆสาลี่ดูศูนย์ห้าไว้นะเป็นสีที่ค่อนข้างฮิตแต่ว่าคุณแนนแนะนำสีนี้นะคะก็รู้สึกว่าโอ้โหชอบมากเลยตอนที่เขาแนะนำมาเนี่ยแต่พยายามคิดอยู่ตั้งนานว่าเราจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องซื้อไปวันนี้คิดอยู่เล่นอยู่อะไรเงี้ยลองแตะแล้วแตะอีกลองพยายามดูว่ามีสีนี้หรือยังที่บ้านคิดสระตะอะไรเรียบร้อยมาแล้วเนี่ยยังไม่มีสีประมาณเนี้ยนะคะเป็นแบบว่าน้ำตาลนูชมพูชมพูนะเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่าโอเคโอเคได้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 ทำตามหัวใจเรียกร้องไปนะคะเสร็จแล้วแปรงที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นลักษณะแปรงแบบนี้นะซึ่งขนแปรงเนี่ยนุ่มนุ่มเป็นแปรงในลักษณะดีปกติขนแปรงที่ใส่มาในตลับแบบนี้มันจะแบบว่าค่อนข้างแข็งคุณภาพมันจะไม่ดีเท่ากับแปรงที่เขาผลิตออกมาเองนะคะแต่ว่าเจ้าแปรงตัวนี้นะคะขนแปรงนุ่มมากๆเลยแล้วก็หัวแปรงเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้ซึ่งมันจะแบบดีมากเลยเวลาเราทำแบบนี้เออนะขนาดแปรงขนาด detail แปรงดูดิ มีคำว่า Burberry ตรงนี้เลยอะ่ะเขาเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะของ Product ซึ่งเราก็แบบว่าประทับใจนะคะเราเขาเรียกว่า appreciate ตรงนั้นนะนะรู้สึกดีเวลาที่แต่ละแบรนด์เขาดูแลรายละเอียดของ Product ดีๆนะคะทีนี้สาลี่ก็อยากลองเล่นเจ้า คอนซีลเลอร์ของเขาเหมือนกันนะคะอันนี้คือแบบผลพวงผลพลอยได้นะคือนั่งเล่นนั่งอะไรไปแล้วก็คือแบบว่าดูว่ามันดีแล้วก็เลยลองเล่นมานะคะเป็น sheer concealer ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับเจ้าของ วาย เอส แอล ค่ะ Yves Saint อะค่ะที่โด่งดังมากๆเลยเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาที่แบบโด่งดังมากๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้สาลี่เลยเห็นปุ๊บก็เลยอยากลองเล่นเป็นในลักษณะของแบบเนี้ยแล้วก็กดๆนะคะกดๆแล้วมันก็จะออกมาทางปลายนี้แล้วเราก็แบบว่าง่ายอ่ะในชีวิตประจำวันมันก็แบบกดปุ๊บมันก็อย่างนี้ได้เลยนะคะ เคยมีคนออกมาพูดว่ามันดีกว่าของ วาย เอส แอล อีกลองใช้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะว่าเป็นยังไงทีนี้ก็หมดแล้วแหละ Product ที่ซื้อวันนั้นเนี่ยเขาก็ถามว่าเป็นสมาชิกของ Burberry บ้างหรือยังคะสาลีก็บอกว่ายังไม่เคยเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาเหยียบเคาน์เตอร์ Burberry เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลบ้านเขาก็เลยให้กรอกรายละเอียดนะคะเป็นสมาชิกสาลีถามว่าเราเป็นสมาชิกเราได้อะไรคะเขาก็บอกว่าเวลาซื้อของเนี่ยเราจะได้แต้มด้วยนะคะซื้อก็เอ๊ะได้แต้มเราไปทำอะไรคะเขาบอกว่าเวลาสิ้นปีเนี่ยจะเอาแต้มมาแลกของรางวัลได้ซึ่งสลิเคยรู้ว่าบริษัทอื่นๆทำในลักษณะนี้เหมือนกันนะคะสลิก็แอบแซวเขาไปว่าเอาแต้มมาแลกกระจกเหรอคะเอาแต้มมาแลกกระเป๋าเครื่องสำอางเหรอคะเขาบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะเอาแต้มมาแลกผลิตภัณฑ์ของเขาที่เอากลับไปใช้ได้จริงซื้อบอกจริงเหรอเออไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเนี่ยมา offer มามีข้อเสนอแบบนี้เลยนะคะส่วนใหญ่จะแบบว่าเอาแต้มไปแลกกระจกอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าอืมเอาแต้มมาแลกเครื่องสำอางที่เอาไปใช้ได้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวทางบริษัทจะแจ้งอีกทีนึงก็เลยคิดว่าเออมันเป็นนโยบายที่ดีนะเออ เราก็สมัครกรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดไปเงี้ย ทีนี้มันจะมีหัวข้อ sample ใช่ไหมคะสาลี่ก็เลยเอะใจว่าโอ้ปกติเนี่ย sample เนี่ยเขาแจกกันยังไงคะที่เคาน์เตอร์เนี่ยเออสาลี่ได้ sample มาจากกล่องบริการความงามกล่องหนึ่งนะคะเขาให้มาเป็นแพ็กเกจเล็กๆมากเลยเป็น foundation เนี่ยเล็กๆ แต่ว่าเขาให้มาเบอร์สี่เขาก็แบบว่าโอ้เบอร์สี่เลยเหรอ แล้วผิวหน้าอย่างนี้เบอร์สี่เลยเหรอสาลี่ก็บอกอืมใช่ แล้วทีนี้สาลี่ก็เลยแบบว่าอืมปกติที่เคาน์เตอร์เนี่ยแจกเลยหรือเปล่าคะแจกฟรีไหมเขาก็บอกอืมแต่ว่าจะมีไม่ครบทุกสีนะคะ จะมีเบอร์สี่แล้วก็เบอร์หกเบอร์แปดหรือไงเนี่ยแหละนะคะ ถ้าเกิดใครอยากลอง foundation ของ Burberry นะ ลองไปเดินไปที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็ไปขอ sample เขาได้นะคะ แล้วเขาก็จะเลือกสีที่ใกล้เคียงที่สุดมาให้ลองนะคะ ทีนี้ คุณนายเขาก็เดินกลับไป แล้วเขาก็กลับมาพร้อมเจ้าสิ่งนี้ค่ะ แทนเต้นเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตอนสลี่เห็นแบบเขาถืออันนี้มาสลี่แบบ <sighs> ใจสั่นอะใจเต้นตุบๆๆแล้วก็แบบว่าคุณแนนคะ ตื่นเต้นมาก ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าให้อันนี้มา เพราะว่าสลี่รู้ว่าเวลาที่ไปที่เคาน์เตอร์เมืองนอกเนี่ยแล้วซื้อของที่เคาน์เตอร์ Burberry เนี่ยเขาจะแถมอันนี้ให้นะคะสำหรับลูกค้า เออเป็นเจ้าลิปสติกนั่นเองเขาจะมีสองรุ่นนะ เป็นรุ่น Sheer กับรุ่น Cover นะคะ ตอนแรกคุณแนนหยิบรุ่น Sheer มาให้ แล้วสลี่อยากได้เป็นรุ่น Cover เพราะว่าเป็นคนปากคล้ำเขาก็เลยไปเปลี่ยนให้นะคะ เป็นลายเช็คของ Burberry เหมือนกัน เปิดมา เป็นแบบนี้นะคะ คือบอกเขาว่าตั้งแต่ซื้อของซื้อเครื่องสำอางมาเนี่ย ต่อให้จะซื้อกี่พันก็แล้วแต่เนี่ย เคยได้มาแต่เป็นแบบซองนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าได้มาในลักษณะแบบนี้ คือเห็นเล็กๆแบบนี้ลิปสติกแบบนี้อยู่ได้หลายเดือนเลยนะ แล้วที่สำคัญมันน่ารักคืออะไรรู้ปะมันมีลาย Burberry อยู่ตรงเอ่อลิปสติกด้วยเห็นไหม สลี่พยายามหมุนรอบๆให้ดู นะคะ ประมาณเนี้ยเออประทับใจมากๆ ไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วเขาก็หยิบมาให้นะ แล้วก็แบบว่าขอบคุณเขามากๆเลย เขาเป็นเอ่อ บี เอ คนหนึ่งที่แบบว่าน่ารักนะคะ น่าคบสลี่ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำวิดีโอดีไหมเกี่ยวกับว่า บี เอ คนไหนที่น่าคบที่แบบว่าเวลาเดินเข้าไปแล้วเขาจะไม่กินหัวเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็นั่นแหละก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากสำหรับแบรนด์ Burberry ครั้งเนี้ยนะคะ ที่เข้าไปสัมผัสดูนะคะ เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงนะคะสลี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแพง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ของรางวัลตัวเองนะคะ หรือว่าอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญอะไรให้ใครเนี่ย รับรองไปที่เคาน์เตอร์นี้เถอะ แล้วก็จะไม่ผิดหวังออกมาแน่นอนนะคะ เพราะ product แต่ละอย่างเขาเนี่ยค่อนข้างดีจริงๆ เพราะสลี่ใช้เวลาไปลองเล่นลองเลือกดูนั่งแบบว่า อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดี แต่ว่าคิดสระตะแล้วหยิบมาแค่ที่เราอยากจะลองใช้ก่อนนะคะ ส่วนอายแชโดว์เนี่ยสลี่ไม่ได้ได้อะไรมาเลย เพราะว่าคิดว่าอายแชโดว์ที่มีอยู่ยังมี Sleek มีอะไรเงี้ย ก็ยังโอเคอยู่ ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดี ดีมากๆเลยแหละนะ แต่ว่าอดใจไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้รอครั้งหน้าไปเยี่ยมครั้งหน้าแล้วค่อยหยิบค่อยจับอะไรมาแล้วกันนะ ก็เป็นประสบการณ์ของสาลี่นะที่แบบว่าประทับใจนะคะในการไปซื้อของครั้งนี้แล้วก็เอามาแบ่งปันกัน เอาละค่ะหมดไปแล้วนะคะ ขอเห่อของสาลี่วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะคะ และดีไม่ดียังไงนะคะ ก็จะมารีวิวในรายละเอียดให้ฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์จาก Burberry ที่เป็น favorite ของเพื่อนๆเหมือนกันก็เขียนมาคุยกันบ้างนะคะวันหลังที่สาลี่ไปที่เคาน์เตอร์นี้อีกก็จะได้ไปเลือกไปลองไปเล่นอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมวันนี้ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย